เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคว่ำหน้าก่อนนะฮะ แล้วก็ Needle Chilling ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนั่นหนึ่งกับเกม Yu Gi Oh! Duel Links วันนี้เราก็จะมาอยู่กับ deck Subterror หลังจากโดนปลด ban list นะฮะ ก่อนหน้านี้เนี่ยในส่วนของตัว The Hidden City เนี่ยมันจะติดเลขสามมาตั้งแต่ตอนวางจำหน่ายและทำให้ตัว deck เนี่ยมันต้องเลือกนะระหว่างการเล่น field สามใบเลย หรือเล่นแค่สองใบกับแผงหลังสามัญอีกหนึ่งใบนะฮะตอนนี้เนี่ยเลขตรงนั้นเนี่ยได้หายไปแล้วนะเราเลยสามารถใส่แผงหลังสามัญได้แล้วนั่นเองนะฮะก็ถ้าใครมีในส่วนของตัว Hidden City เนี่ยสามใบก็ใส่สามใบไปเลยนะฮะ ในส่วนของตัว skill ก็ใช้ skill เดิมเลยนะฮะตัว Nemesis of the Underground Terrors นั่นเองนะฮะความสามารถที่สองนะฮะกดใช้งานได้หนึ่งครั้งต่อการ duel เท่านั้นนะฮะความสามารถแรกครับผมในช่วง turn ของเรานะฮะ เราไม่สามารถทำการอัญเชิญแบบปกติหรือพิเศษ monster อื่นได้เลยนะฮะยกเว้น monster Subterror นั่นเองแล้วก็ monster ที่มาจาก Extra นี้อัญเชิญได้ปกติเลยนะแต่จริงๆแล้วมอนที่มาจาก Extra เนี่ยเราไม่ค่อยได้อัญเชิญเท่าไหร่หรอกเพราะว่า deck Subterror เราเนี่ยเล่นแค่ main deck อย่างเดียวก็โอเคแล้วนะฮะความสามารถที่สองครับเราสามารถทำการโชว์มอนสี่ดาว Subterror จากบนมือหนึ่งใบนะฮะจากนั้นครับสามารถทำการเซต Hidden City หรือว่าตัว Final Battle จากบนมือเลย deck เข้าสนามได้นะฮะ แต่ถ้าหากเราเซตจากบนมือเนี่ยเราจะได้จั่วการ์ดเพิ่มอีกหนึ่งใบและถ้าหากคู่แข่งทำการควบคุม monster อยู่นะฮะเราสามารถทำการเล่นมอนห้าดาวหรือมากกว่า Subterror จากบนมือหรือ deck เข้าสนามในสภาพคว่ำหน้าป้องกันได้นั่นเองนะแต่ก็สามารถทำการเปลี่ยนสภาพเป็นหงายหน้าโจมตีได้เช่นเดียวกันครับผม ก็ถ้าหากใครมีในส่วนของตัวนิบิรุก็แนะนำให้ใส่เป็นอย่างมากเลยนะเพราะนิบิรุเนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะจำเป็นมากๆในการเอามาใส่ deck นี้นะเพราะ deck นี้เนี่ยในหลายๆจังหวะเนี่ยมันก็สู้ deck meta ลำบากเหมือนกันต้องใช้นิบิรุในการอ่าสู้แทนนั่นเองนะฮะในส่วนของใบแรกที่ใส่ใน deck นะตัว Heavenly Prison นะใบนี้ก็เป็นใบเอามาไว้ทำการโชว์บนมือนี่แหละและทำการเคลือบ การ์ดที่ทำการเซตอยู่ทั้งหมดนะฮะการ์ดที่ถูกเซตอยู่ของเราทั้งหมดจะไม่ถูกทำลายจากการ์ดเอฟเฟกต์คู่แข่งนั่นเองนะฮะแล้วก็ ถ้าหากการ์ดที่เซตอยู่ของเราเนี่ยทำการ activate นะฮะเราสามารถทำการ special การ์ดใบนี้จากบนมือเข้าสนามในสภาพตั้งโจมตีก็ได้หรือตั้งป้องกันก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะและหลังจากนั้นเราสามารถนำเวทหรือกับดักใน deck หนึ่งใบทำการเซตได้นะฮะแต่จะถูกรีมูฟทิ้งในช่วง end phase หน้านั่นเองครับผม และก็ใบต่อมาฮะพี่ใหญ่ใน deck เราก็คือตัว Subterror Behemoth Umastic นั่นเองนะฮะเมื่อทำการหงายหน้าผมสามารถทำการ target มอนคู่แข่งหนึ่งใบและทำการรีมูฟทิ้งได้เลยนั่นเองนะอีกเทคหนึ่งก็ทำการเปลี่ยนตัวเองเป็นคว่ำหน้าป้องกันนั่นเองฮะและอีกเทคหนึ่งเป็น text theme ของเขานะฮะก็คือถ้าหากเมื่อ monster ที่หงายหน้าของเราเนี่ยทำการเปลี่ยนสภาพเป็นคว่ำหน้านะฮะและเราไม่มีมอนที่หงายหน้าอยู่เลยเราสามารถทำการ special การ์ดนี้เข้าสนามได้นั่นเองครับผม และก็ใบต่อมาครับกูรูครับผมกูรูบอกว่าเมื่อหงายหน้านะฮะสามารถทำการ search การ์ด Subterror จาก deck ขึ้นมือได้เว้นตัวเองนั่นเองนะฮะแล้วก็อีกเทคหนึ่งเราสามารถทำการ target การ์ดใบนี้นะแล้วก็การ์ดใบอื่นที่หงายหน้าอยู่เนี่ยเป็นสภาพเป็นคว่ำหน้าป้องกันได้เอฟเฟกต์ใบนี้จะเปลี่ยนเป็น Quick Effect ถ้าหากเราทำการควบคุมการ์ด Subterror ใบอื่นอยู่ด้วยนะฮะ และก็ใบต่อมาครับตัว Subterror Fendes นะฮะระหว่าง turn ไปทุกคนครับเมื่อคู่แข่งใช้งาน Activate การ์ดอะไรก็ตามขึ้นมานะฮะสามารถทำการส่งการ์ดใบนี้ที่อยู่บนมือหรือที่อยู่ใน field นะฮะลงสุสานจากนั้นครับผมสามารถทำการ target มอน Subterror ที่เราทำการควบคุมหนึ่งใบนะครับการเปลี่ยนสภาพเป็นคว่ำหน้าป้องกัน จากนั้นทำการ negate effect การ์ดไปนั้นเลยนั่นเองครับผม แล้วก็อีกเทคหนึ่งนะฮะเราสามารถทำการ target มอนที่หงายหน้าอยู่ของเราหนึ่งใบเปลี่ยนสภาพเป็นคว่ำหน้าป้องกันจากนั้นครับสามารถทำการเล่นมอน Subterror จากบนมือหรือในหลุมเนี่ยเข้าสนามในสภาพหงายหน้าหรือคว่ำหน้าป้องกันได้เช่นเดียวกันนะฮะและก็ใบต่อมาครับตัว อัลตรามาฟัสนะฮะเมื่อตัวเขาทำการหงายหน้าผมสามารถทำการเปลี่ยนมอนที่หงายหน้าทั้งหมดนะฮะใน field เนี่ยเป็นคว่ำหน้าป้องกันได้เองนะฮะแล้วอีกเทคหนึ่งก็เป็น text theme เลยนะก็เมื่อมอนที่หงายหน้าเป็นคว่ำหน้า และไม่มีมอนหงายหน้าอยู่ทำการ special นั่นเองแล้วก็สามารถทำการเปลี่ยนสภาพตัวเองจากหงายหน้าเป็นคว่ำหน้าป้องกันนะฮะแล้วก็ใบต่อมาครับตัวอ่า Nemesis Warrior นะใบนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้เอามาใช้เทคแต่อย่างใดนะแต่ว่าเอามาเป็นมอนสี่ดาวเพื่อกดใช้งาน skill นั่นเอง Hidden City ครับ เมื่อใช้งานเอฟเฟกครับผมสามารถทำการ search มอน Subterror จาก deck ขึ้นมือได้นะ แล้วก็อีกเทคหนึ่งครับ turn ละครั้งครับ สามารถทำการเปลี่ยนสภาพมอนที่คว่ำหน้าป้องกันเนี่ยเป็นหงายหน้าได้นะ จากนั้นเนี่ยจะทำการ negate การโจมตีคู่แข่งได้ หนึ่ง ครั้งนั่นเองนะ แล้วก็อีกเทคหนึ่งครับสามารถทำการเปลี่ยนสภาพมอนที่คว่ำหน้าป้องกันเป็นหงายหน้าป้องกันได้นั่นเองครับผม และก็ใบต่อมาครับในส่วนของตัว Terraforming ครับทำการ search เวท field จาก deck ขึ้นมือ ก็ถ้าหากใครมีในส่วนของตัว Hidden City สามใบก็เอา Terraforming ออกได้เลยนะ แล้วก็ใบต่อมา Pot of Duality นะทำการเปิด top กอง สาม ใบ จากนั้นทำการเลือกหนึ่งในนั้นขึ้นมือ หนึ่งใบ และที่เหลือเนี่ยสับเข้ากล่องฮะแล้วก็หลังจากเราเล่นใบนี้ไปแล้วเราจะไม่สามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษได้นี่ฮะ แล้วก็ บี โอ อี อ่าที่คุณรู้สรรพคุณกันดีนะ หนังสือเล่มนี้นะ มีไว้ติด deck ก็จะอุ่นใจกว่านะฮะและอีกอย่างเล่นกับ Subterror เนี่ยบอกเลยว่า combo ค่อนข้างดีมากๆนะฮะแล้วก็ Dogmatika Punishment นะฮะสามารถทำการเลือกมอนคู่แข่งหนึ่งใบนะทำการส่งมอนที่มีพลังโจมตีสูงกว่าหรือเท่ากันเนี่ยจาก Extra Deck ลงสุสานและทำการยิงกันนั่นเองฮะถ้าทำอย่างนั้นครับผมจนถึง End Phase turn หน้าเราจะไม่สามารถทำการ special มอนจาก Extra Deck ได้นะ ซึ่งเราก็ไม่เล่นมอนจาก Extra อยู่แล้วก็สามารถใช้งานการ์ดใบนี้ได้อย่างอ่าสบายตัวนะ แต่ถ้าหากใครมีมอนฟิวชั่นที่อยู่ใน Selection Box ที่ถูกส่งลงสุสานและยิงทิ้งได้ก็จะดียิ่งกว่านี้นะฮะแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะฮะใบต่อมาครับ Needle Chilling ครับผมสามารถทำการยิงมอนได้โดยมีเงื่อนไขก็คือมีมอนในสนาม สี่ ใบขึ้นไป ซึ่งยิงได้แต่มอนที่หงายหน้านะฮะมอนที่คว่ำหน้าอยู่ก็จะรอดส่วนใหญ่แล้วมอนฝั่งเราเนี่ยจะคว่ำหน้าอยู่อยู่แล้วนะเลยเอามายิงคู่แข่งเต็มๆนั่นเองใบสุดท้ายใน main deck ครับผมตัว Final Battle ครับผมเมื่อเราใช้งานการ์ดใบนี้นะฮะการ์ดใบนี้กลับมาเซตในสนามต่อนะฮะความสามารถแรกครับผมสามารถทำการเปลี่ยนมอน Subterror ที่เซตอยู่นะเป็นหงายหน้าโจมตีหรือว่าหงายหน้าป้องกันได้เองฮะแล้วก็เอฟเฟกที่สองครับสามารถทำการเปลี่ยนมอนที่หงายหน้าอยู่เป็นคว่ำหน้าป้องกันได้นะแล้วก็เอฟเฟกต่อมาครับสามารถทำการรวมพลังโจมตีและ def เนี่ยเป็น หนึ่ง ได้นั่นเองนะก็อย่างเช่น พลังโจมตี พันหกร้อย แล้วก็ def พันแปดร้อย ก็รวมกันได้นั่นเอง ก็จะเป็นอะไรนะสามพันสี่ร้อยป่ะสามพันสองร้อย สามอ่าสามพันสี่ร้อยนะฮะ แล้วก็เอฟเฟกต์สุดท้ายนะฮะ อ่าใน turn นี้นะเอฟเฟกต์ของการ Subterror จะไม่ถูก negate นั่นเองครับผม และก็มอนใน extra นะ บอกจากใจเลยว่าแทบไม่ได้ขึ้นเลยนะ ส่วนใหญ่จะเล่นแค่ main deck นะ จะมีแค่หลักๆเลยก็คือไอ้พวกมอนที่มาเล่นกับพวก Punishment นะ อ่าตัว Skull Knight เนี่ยเมื่ออยู่ใน remove เอ้ยเมื่ออยู่ในสุสานสามารถทำการ remove เพื่อทำการ target มอนในสนามและยิงทิ้งนะ ในส่วนของตัว Skull Wagon ก็ทำการ remove ตัวเองในสุสานนะเพื่อทำการยิงแผงหลังนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของตัวมาลองนะฮะใบนี้เนี่ยเมื่อถูกส่งลงสุสานนะครับสามารถทำการดีดการ์ดที่หงายหน้าคู่แข่งหนึ่งใบกลับขึ้นมือได้นั่นเองหลักๆก็ประมาณนี้ฮะ แล้วก็ replay ผม save มาสามตัวนะฮะ ก็ถามว่ามันชนกับ meta patch ปัจจุบันไหวไหมผมบอกเลยว่ามันก็ไหวแหละ ถ้าเราไม่โดนไคจู <laughs> เออ deck เราเนี่ยมีจุดอ่อนค่อนข้างหนักนะ คือถ้าโดนไคจูเนี่ย deck มันก็ค่อนข้างที่จะ run ต่อยากถ้าแผงหลังเราไม่แน่นจริง อืม <coughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือตอนนี้เนี่ยตัวเครื่องดีดตัวเองก็หลุดเลขสามแล้วนะ หลายๆคนก็เลือกที่จะเอาเครื่องดีดตัวเนี่ยมาติดเป็นแผงหลังกัน เออ ก็ทำให้เราก็เล่นยากเหมือนกันนะ ถ้าเราไม่มีแผน trap ไป negate นะฮะ replay แรกครับผมวันนี้เจอกับ deck Shark กันเองฮะเปิดมา Terraforming ครับทำการ search Hidden City ครับ เปิดใช้งาน Hidden City ครับทำการ search ในส่วนของตัว Hand Trap ขึ้นมือนะฮะใช้งาน skill ครับทำการโชว์กูรูฮะและทำการเล่นในส่วนของตัว Final Battle ครับ ทำการเซตในส่วนของกูรูครับใช้งาน skill ในส่วนของ Hidden ครับทำการงัดกูรูแล้วทำการ search Final Battle อีกหนึ่งใบครับทำการเซตแผงหลังในส่วนของตัว Hidden อ่า ตัว Final Battle แล้วก็ตัว Hidden Chilling และผ่าน turn นะฮะคู่แข่งใช้งาน skill ครับทำการ search Exit Import ขึ้นมือนะฮะ ใช้งานในส่วนของตัวไซโครนครับผม จะไว้ใช้งาน hand trap นะฮะทำการ negate ไปนะฮะ save แผงหลังไว้ก่อน ใช้งาน skill อีกหนึ่งครั้งครับผมทำการเก็บมือนะเล่นในส่วนของตัว Fit Life นะ ทำการ search บัสเซลนะทำการ search แล้วก็เสกของไป Life Fit ครับผมทำการถมนะกาเซลนะ กาเซลทำการรีมูฟครับทำการสเปรย์มอนฉลามสองใบครับผมทำการขึ้น Exceed ครับออกมาในส่วนของตัว Abyss Splash นะ ทำการเล่นส่วนของตัว Basal Shark นะ อันนี้จริงๆก็ถือว่า misplay ผมเหมือนกันนะ ผมใจเย็นไปหน่อย จริงๆ จังหวะเนี้ยผมควรเปิด Needle Chilling ไปเลยนะ จะได้จบๆไป แต่ว่าผมแบบดันแบบอ่ะขอมอน Exceed อีกตัวละกันจะอย่างน้อยจะได้ล้างมอน Exceed อีกตัว แต่ไม่คิดนะว่ามอน Exceed ที่เขาจะขึ้นไปต่อไปเนี่ย มันจะเป็นในส่วนของตัว Tornado Dragon นั่นเอง ตัว Tornado Dragon สามารถทำการจ่าย overlay เพื่อยิงแผงหลังเราได้นะ อันนี้ถือว่าประมาทนะ เอออันนี้ผมเปิดใช้ Needle Chilling เลย Tornado Dragon ทำการจ่าย overlay ครับทำการยิงแผงหลังเราอีกใบฮะ ทำการยิง Final Battle เราทิ้งนะ ตัว Life ผมทำการสเปรย์ตัวเองนะ แล้วก็ตัว Life Fit นะทำการรีมูฟแล้วก็ทำการเก็บมอนปลาและจั่วนะครับ เพื่อทำการบอกแผงหลังสามใบครับ จังหวะนี้เราทำการเปิด Final Battle ครับหงายหน้าในส่วนของตัวกูรูครับ เอฟเฟกต์กูรูครับทำการ search ในส่วนของตัว Hand Trap ขึ้นมือฮะ เข้า turn ครับผม กูรูทำการจับตัวเองแล้วอ่าตัว life หันหน้าเอ้ยคว่ำหน้านะใช้งาน field ครับหงายหน้าครับทำการ search ในส่วนของตัวอูมัสนะ การเล่นในส่วนของตัว hand trap นะจังหวะนี้คู่แข่งทำการโยนในส่วนของตัว Droplet ใส่เรานะ ทำการโจมตีไปฮะ ทำการโจมตีกูรูอีกหนึ่งครั้งครับจังหวะนี้ทำการเปิดนะในส่วนของตัว Final Battle เพื่อทำการ combine พลังโจมตี def นั่นเองฮะเป็น สามพันสี่ร้อยฮะ แล้วก็ผ่าน turn เลยครับ เพื่อใช้งาน skill อีกหนึ่งครั้งนะทำการ search ในส่วนของตัวไซโครนครับผม การโยนมาใช้งานเอฟเฟกของตัวอ่า hand trap ที่อยู่ใน field นะทำการส่งตัวเองลงสุสานแล้วก็ทำการคว่ำหน้ากูรูและ negate ไปนะเอฟเฟกของตัวอูมาสก็ทำการสเปรย์เข้าบอร์ดนั่นเองจังหวะนี้คู่แข่งก็ยอมแพ้เลยก็จะอะไรประมาณนี้นะ ในส่วนของตัว deck อ่า Subterror เนี่ยยังคงเป็น deck control ที่ดี deck หนึ่งนะแต่ผมยังมองว่า ถ้า ไอ ดี ไหนไม่มีนิบิรุเนี่ยผมบอกเลยว่า deck มันจะไม่ค่อย powerful เท่าไหร่นะฮะเพราะว่า meta ตอนนี้อย่างเอ่อ Speedroid เออหรือว่าในส่วนของตัว Shadow อะไรเงี้ยผมผมว่ามันควรต้องมีนิบิรุเพื่อตัด combo ตรงนั้นนะไม่งั้นเราจะเจอบอร์ดใหญ่ไปนะแล้วจะ control ไม่อยู่นั่นเอง และถามว่า deck นี้เริ่มก่อนเริ่มหลังดีกว่ากันนะเริ่มก่อนแน่นอนครับ deck control จากนี้คู่แข่งทำการเซตมอนแล้วก็แผงหลังสองใบนะเปิดใช้งานในส่วนของตัว pot นะทำการเปิดสามนะ จากนี้ทำการนำในส่วนของตัวกูรูขึ้นมือครับผมใช้งาน skill ครับ ทำการโชว์กูรูนะเล่นในส่วนของตัว Hidden City ครับผมเปิดใช้งาน Hidden City ฮะ ทำการ search ในส่วนของตัวอูมาสนะฮะ ทำการหมอบในส่วนของตัวกูรูใช้งาน Hidden City งัดขึ้นมาครับในส่วนของตัว search นะ Final Pattern แล้วก็ทำการหมอบแผงหลังครับเป็น บี โอ อี Final Pattern แล้วก็ตัวอ่า Punishment นะ เปิดใช้งานในส่วนของตัว Final Pattern ครับทำการคว่ำหน้ากูรูนะ เข้า turn ครับหงายหน้ากูรูครับ เหมือนใช้งานจอยฮะทำการ เอ็น ที อาร์ ไปนะ ทำการ search ในส่วนของ Hand Trap ครับผม ทำการเรียกในส่วนของกูรูอีกใบนะทำการคว่ำหน้าทั้งคู่ครับผมอูแมสครับทำการสเปรย์ครับผม แหว่งใช้งานในส่วนของตัวแผงหลังของ Live Twin นะใช้งาน Hand Trap Negate ไปฮะ เอฟเฟกของตัว Ultra ก็ทำการสเปรย์ต่อเช่นเดียวกันครับ End Phase ครับผม แหว่งทำการเล่นในส่วนของตัว Home นะจังหวะนี้เราใช้งานในส่วนของ Hand Trap บนมือครับ negate อีกหนึ่งใบฮะ แหว่งก็ยอมเลยก็จะอะไรประมาณนี้อันนี้มือเราค่อนข้างเวอร์นะเอออันนี้มือเราเวอร์มากนะฮะ อยู่แผงหลังเต็มนะแผงหน้าก็เต็ม replay สุดท้ายครับอันนี้เจอกับ deck ดี ดี ดีนั่นเองนะ ดี ดี เนี่ยจริงๆผมก็ตัดสินใจ play ผิดนิดนึงเหมือนกันนะเออ มันจะมีช็อตหนึ่งที่เขาเล่น Formula นะจริงๆเราควรที่จะ รีมูฟ Formula แต่ว่าเราดันเลี้ยงไข่เข้าไปนะอันนี้มือจังไรเหมือนกันนะมี Hidden City อ่าสองใบแล้วก็ Terraforming นะก็ได้เปรียบแบบเป็นมือคนของของครบก็คือมันจะเป็น Hidden City สามใบบนมือนะฮะเป็นอะไรที่จังไรมากนะฮะ ผู้เอกใช้งาน skill เลยนะฮะทำการ search ของผม ทำการเล่นเคปเลอร์ฮะทำการ search ในส่วนของตัว gate นะฮะ เปิดใช้งานในส่วนของตัวแวร์ทำการ search ลาเมียฮะ แล้วก็ใช้งาน gate ครับผม ทำการ search ในส่วนของตัวเนโครสลามนะ ใช้งานวัสวามคิงครับผมแล้วก็แปะในส่วนของตัวแร็กนาล็อกในสเกลนะฮะ ฟิวชั่นครับผมระหว่างในส่วนของเนโครสลามกับตัวลาเมียนะฮะ ออกมาในส่วนของตัวเฟมคิงนะฮะในเกงกีดหกดาวครับ เอฟเฟกต์แร็กนาล็อกครับทำการสเปรย์ฮะในส่วนของตัวลาเมียฮะ เอฟเฟกต์ของเกงกีดครับทำการลากเนโครสลามครับผม synchro ครับผมออกมาในส่วนของตัวฟอร์มูล่านะ เอฟเฟกต์ฟอร์มูล่าจั่วหนึ่งครับบอกพังหลังหนึ่งฮะเอฟเฟกต์สลามในหลุมครับทำการรีมูฟนะเพื่อทำการสเปรย์ในส่วนของตัว King Arc นั่นเองฮะ เอฟเฟกต์ King Arc ครับทำการเปลี่ยน damage ที่ได้รับเนี่ยเป็นเพิ่ม life point แทนฮะ เปิดใช้งานในส่วนของตัว port ก็ผมเปิดสามใบนะ นำในส่วนของตัว Hand Trap ขึ้นมือผมเปิดใช้งานต่อเอ้ยใช้งาน skill ต่อนะโชสกูรูฮะทำการเซตในส่วนของตัว Hidden City ครับทำการ อ่าจั่วหนึ่งแล้วก็ทำการเล่นในส่วนของตัวอูมาร์นะจังหวะนี้นะเราใช้งานอูมาร์นะจริงๆผมควรรีมูฟฟอร์มูล่าให้มันจบๆเรื่องไปนะฮะแต่ว่าผมดันเลือกที่จะรีมูฟในส่วนของ King Arc นั่นเองฮะ เปิดใช้งานในส่วนของตัว Hidden City ครับ จริงๆเหตุผลที่ทำการเลือก King Arc ก็เพราะว่าทุกการเจ็บ damage เขามันจะเป็นเพิ่ม life point ไงผมกลัวมันจะเลยเถิดไปมากกว่านี้นะฮะจะเป็นผู้แข่งใช้งานในส่วนของตัว Formula แต่ผมว่า negate ไปก่อนดีกว่านะอะไรประมาณนี้ฮะ ผู้แข่งทำการ chain ส่วนในส่วนของตัวดีดีครอลนะทำการรีมูฟในส่วนของตัว hand trap เราไป ทำการคว่ำหน้าฮะในส่วนกูรูแล้วก็ใช้งานเวทฟิลงัดขึ้นมา ทำการหมอบหลอกในส่วนของตัว Terraforming นะกับตัว Final Battle ครับผู้แข่งทำการ Accel Synchro ครับออกมาในส่วนของตัวทีชูร่านะจังหวะนี้ผู้แข่งทำการเลือกนะในส่วนของตัว อ่าเวทฟิลนะฮะ จริงๆผมว่านะควรที่ไอที่ควรรีมูฟจริงอะคือตัว ยูมาสนะเพราะว่า list deck ในส่วนของ Subterror เนี่ยยูมาสเขาจะใส่แค่คนละใบอยู่แล้วนะเออจริงๆรีมูฟในนี้ไปก็คือจบนะแต่ว่าเขายังก่อน เขาอาจจะกลัวฟิลมากกว่าไงเออ ผลของเวทต่อเนื่องของทั้งคู่ครับกิน life point ใบละพันนะ gate ครับทำการ search แร็กนาล็อกจากบนมือครับเอ้ยใจ deck ขึ้นมือ <coughs> สวามคิงครับทำการฟิวชั่นครับผม ออกมาในส่วนของตัวเฟมคิงกิงกีสตัวแปดดาวนะ แร็กนาล็อกครับทำการขุดในส่วนของตัวแร็กนาล็อกในหลุมกลับเข้ามาครับ เปิดใช้งานในส่วนของตัว Final Battle ครับ ทำการหงายหน้านะในส่วนของตัวอ่า อ่ามันชื่ออะไรนะไอเนี่ยเออไอยูมาร์เออจังหวะนี้ใช้งานเอฟเฟกของตัวกูรูครับ จับความหน้าไปเขาก็ negate นะจริงๆจังหวะนี้ใช้ hand trap negate ก็ได้นะ <laughs> แต่จังหวะนี้นะเขาพลาดนะเพราะเขาจำ def ของเจ้าหมอนี่ไม่ได้ ตีมาก็รีมูฟไปฮะ เข้า turn ครับผม ทำการ set Final Battle อีกหนึ่งครั้งครับทำการคว่ำหน้าตัวเองฮะและ effect Ultra ทำการสเปรย์ฮะ หงายหน้าครับทำการรีมูฟมาในส่วนของตัวแร็กนาล็อกครับ แล้วก็เอฟเฟกของตัว Ultra ก็คว่ำหน้าตัวเองฮะ เกตครับกัด life point ตัวเองฮะแล้วก็ในส่วนของตัวสวามพีก็กัด life point ตัวเองอีกทีฮะ เกตทำการ search ในส่วนของตัวราเมียครับผม ทำการเล่นราเมียนะครับแล้วก็โยนในส่วนของ บี โอ อี นะ ผู้แข่งก็ยอมแพ้เลยก็จะอะไรประมาณนี้นั่นเองนะ นี่แหละวิธีเล่นคร่าวๆมันก็ถามว่ามันดีกว่าเดิมไหมมันดีกว่าเดิมแน่นอนครับเพราะมันมีแผงหลังสามัญมาเพิ่มนะแต่ว่านั่นแหละคือด้วยความว่าผมก็ไม่มีนิบิรุใน ไอ ดี นะถ้ามีนิบิรุเนี่ยผมบอกเลยว่า deck มันจะเดือดยิ่งกว่านี้อีกนะฮะมาเล่นสดหนึ่งตาผม ถ้าเจอกับ สปีดรอยเนี่ยยังไงเราก็ต้องแย่ง turn ก่อนให้ได้นะถ้าเราได้เล่นหลังเนี่ยแม่งจริงๆแอบหนังชีวิตมากนะถ้าไม่มีในกรณีไม่มี บี โอ อี สองใบเออ เจอกับโฮปนะจริงๆเจอกับโฮปนี่ก็ลำบากนะถ้าไม่ได้เริ่มก่อน แม่งเอ้ย <laughs> กูไม่ได้ขาดคำกูเริ่มหลังแล้ว เพราะว่าโฮปมันจะมีสี่ negate เออ โหแล้วพี่จะขึ้นมือมาหาพระแสงเลเซอร์อะไรครับเนี่ย <coughs> จริงๆอย่างนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะเราจะกด skill ไม่ได้เนี่ยแหละเออ แต่เราใช้เนี่ยกด skill ได้แต่ว่าเราจะโดน negate ด้วย Number Protection ไง สเปรย์เอเซนเดตครับผม แล้วก็สเปรย์อาร์มนะ จริงๆเราต้องจั่วได้ บี โอ อี ป่ะเพื่อที่เขา negate เออใช่ นูเมลอนฟอร์ครับ ตาม step ของโฮปไปนะ อันนี้เราจะลำบากละ เพราะเราไม่มีกูรูบนมือแต่แรกนะ เราต้องหวังลุ้นใบต่อไปให้เป็นเป็นกูรูไม่ก็ warrior เราถึงจะลำต่อได้นะไม่งั้นเราจะลำออกยากละ Double นะ เนี่ยอย่างที่บอกครับ ถ้าถามว่าคนมีนิบิรุเนี่ยใส่กี่ใบดี อ่าผมว่าใส่ประมาณสองใบเออสักสองใบนะฮะ Double or Nothing ครับผม แต่ถ้าถามว่าโฮปเนี่ยจังหวะโยนนิบิรุเนี่ยโยนจังหวะไหนดีนะ โยนจังหวะที่เขาอัญเชิญอ่ามอนอิกซีตัวที่สามครับโยนได้เลย เพราะยังไง combo deck นี้เนี่ยมันตายตัวนะ มันปลายทางไปมันไปหยุดที่ตัวที่สามอยู่แล้วอะเออ ไม่รู้ว่าเหตุผลนี้หรือเปล่านะ เขาเลยจะเอามาลิกร่างปกติเข้ามาใน patch ต่อไปใช่ไหมเออยืนสามนะเล่นลาแม่งเลยอะไรเงี้ยบังคับคนเล่นลากัน <laughs> แม่งเอ๋ย เอสโทเพียครับผม ทิ้ง Double or Nothing นะทำการ search Number Protection ครับ เป็นเรื่องปกติฮะ ทำการเล่นนะ แล้วก็ไม่รู้ว่า Exceed ที่เขาจะเล่นเนี่ยเป็นรู้จะเป็นตัวอะไรนะ Abyss Dweller เนี่ยเราไม่มีผลอยู่แล้วนะ เป็น Abyss Dweller นะ โอเคครับผม เข้า turn จั่วครับ Terraforming ครับผม โอเคฮะ เราหลอกเขาได้ว่าเราไม่มีในส่วนของตัวกูรูบนมือนะฮะ ดูซิว่าเขาจะให้ไหม ให้นะฮะ ยังไงเขาต้องรอ negate อยู่แล้วอะในส่วนของตัว Hidden City อะ อ่า แน่นอนนะ ทำการเซตในส่วนของตัว Final Battle ครับ แล้วก็ใช้งาน Hidden City อีกหนึ่งครั้งนะ เอ๊ะ จริงๆ ยังไม่ต้องเซตก็ได้นี่หว่า ทำการ search กูรูนะ ทำการ โชว์กูรูนี่แหละ แล้วก็ Final Battle นะ อืม Hidden City ครับผม ทำการ งัดกูรูขึ้นมา เราไม่ใช้กับดักนะ เพราะถ้าใช้กับดักไอ้นี่มัน negate ทิ้งนะ เดี๋ยวจะเราเราจะไว้ล็อกหลอกนะ ไปไหนเนี่ย เอาใบนี้ใช่ไหมที่เป็นกับดัก โอเค เดี๋ยว turn หน้าเนี่ยเราจะจับตัวกูรูคว่ำนะ แล้วก็จะใช้ Needle Chilling นะ ยังไงเขาต้องเล่น โฮปอีกใบอะแหละ เออ แต่ว่าไม่น่าขึ้น Numeron Force เพราะถ้าขึ้น Numeron Force เนี่ยเท่ากับฆ่าตัวเองหมดนะ แต่กี้ผมเล่นผิด step ไปนิดนึงนะ ไม่งั้นผมเล่นตัวอูมาเข้า step เอ่อเข้าเข้าบอร์ดไปละ เป็น phase ครับผม เปิดใช้งานในส่วนของตัว Subterror Final Battle นะ คว่ำหน้าหมอนี่ไป เฮ้ยมีก๊อกนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน คว่ำหน้าก่อนนะ แล้วก็ Needle Chilling ครับ
แล้วบูมกลายมาเป็นโกโก้ครันช์
เรียบร้อยครับ ระเบิดบอร์ด จีตุ้ง บนมือเหลือแค่ Numeron Force นะ นี่แหละ เราต้องใช้เหลี่ยมสู้เอานะ กรณีแบบมือเราตามนะ แต่จังหวะนี้ผมเล่นพลาดด้วยแหละ ผมดันเผลอเอา Final Battle Set ก่อนนะ แต่ว่าถ้าเราไม่เล่นอย่างนี้เนี่ย เราก็อาจจะไม่มี Final Battle สองใบนะ <laughs> ใช่ เราต้องใช้ Final Battle สองใบเพื่อหลอกล่อใช้นี่แหละ เนี่ย Eagle Claw เนี่ย
A few moments later.
ฝั่งนู้นน่าจะกำลังพยายามคิดวิเคราะห์แยกแยะอยู่นะว่ายังไงต่อดีฮะ แต่ว่า turn หน้าเนี่ยเราหงายหน้ากูรูมาเราจะ search hand trap ได้นะ ซึ่งเขาก็จะ Numeron Force ไม่ได้เองนะ
One hour later.
ยังไงต่อสิ <laughs> ยังไงต่อสิ
Two hours later.
เขาก็น่าจะกำลังคำนวณ play อยู่นะว่าจะยังไงดี
Six hours later.
นิ่งไปละ เฮ้ย กลับมาคุยกันก่อน แม่งเอ้ย เจอคนเทเกม อันนี้เทเกมแล้วปะเนี่ย อันนี้คือแบบไปกรอกน้ำแล้วใช่ไหม แม่งเอ้ย กลับมาคุยกันก่อนสิ เฮ้ย ไอ้โฮป เฮ้ย ไอ้หวัง <laughs>
Six months later.
ผมว่าชัวร์แล้วแหละ น่าจะออกเกมไปแล้วนะ ไม่ออกเกมก็น่าจะทิ้งหน้าจอเกมแล้วแบบโยนโทรศัพท์ทิ้ง แม่งเอ้ย อะไรวะเนี่ย
Later.
ร้อยแปดสิบวิมันนานจังวะแม่งเอ้ย ไหนเขาบอกเขาปรับใหม่แล้วไงนะใครไม่ออก action นานๆมันจะปรับแพ้เลยไม่ใช่เหรอ เออเขาบอกว่ามันออกกฎใหม่แล้วเออเอ้าจบ turn แม่งเอ้ยคิดอยู่ใช่ไหมตะกี้นายคิดอยู่ใช่ไหมเพื่อน หงายเองนักเลงงอ ทำการ search hand trap มาเก็บไว้เออเรียบเรียบเรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> เหมือนเขาลืมอ่ะเหมือนเขาลืมอ่ะเออเหมือนเขาลืมว่าผมแบบหงายหน้า search ของได้นะ น่าจะ น่าจะจบจริงแล้วล่ะเออในอันนี้เขาน่าจะออกเกมแล้วอ้าวยังอีกเหรอเออเนี่ยจะก็จะอะไรประมาณนี้ในส่วนของตัว Subterror นะอย่างที่บอกครับถ้ามีนิเบรุเนี่ยมันก็จะเล่น safe อุ่นใจได้มากกว่านี้นะ <laughs> ก็ถ้าไม่มีนิเบรุมันก็เล่นถามว่าเล่นได้ไหมมันเล่นได้แต่ว่ามันก็จะประมาณนี้แหละเออมันก็จะต้องใช้เหลี่ยมในการสู้ระดับหนึ่งเลยเออ ก็อย่างที่บอกครับถ้าหากช็อตตะกี้เนี่ยผมเลือกที่จะเก็บกูรูไว้ก่อนเอ้ยเก็บ Final Battle ไว้ก่อนเนี่ยผมก็อาจจะมี Final Battle ไว้เล่นแค่ใบเดียวเพราะผมอาจจะจั่วไม่โดน Final Battle อีกใบใช่ไหมล่ะเออก็ถือว่าเป็น play ที่เลือกดีแล้วล่ะที่เลือกที่จะเก็บ Final Battle ไว้ใน field สองใบนะเพราะว่าเก็บไว้ให้อ่า Eagle Call มัน negate ใบหนึ่งแล้วก็ใช้งานอีกใบหนึ่งนั่นเองก็จะอะไรประมาณนี้ฮะมาดูว่าการ์ดแต่ละใบหาจากไหนได้บ้างเผื่อเพื่อนอยากจะลองหามาจัดเล่นกันดูนะฮะในส่วนของตัว skill นะอันนี้แลกจากพ่อค้าได้เลยนะ Exchange Painter แล้วก็ตัว Heavenly นะอันนี้หาได้จาก Starving Venom ครับแล้วก็ตัว Behemoth Umas นะได้จาก Blazing Road แล้วก็เหรียญลุงแลกได้ครับผม แล้วก็ตัว Guru นะได้จาก Scarlet Resonance ครับผม แล้วก็ Hand Trap ก็ที่เดียวกันเลยครับผม แล้วก็ตัว Ultra นะอยู่ใน Blazing Rose ครับผม แล้วก็ตัว Warrior นะอยู่ใน Blazing Road เช่นเดียวกันครับ และก็ Hidden City ครับอยู่ใน Scarlet Resonance นะ และก็ Terraforming อันนี้เป็นในส่วนของตัว Set Bundle นะอย่างที่บอกไปครับถ้าหากใครอ่า มีตัว Hidden City สาม ก็ใส่ สาม ไปเลยนะ ไม่จำเป็นต้องใส่ตัว Terraforming เพราะว่ามันมีอีก list หนึ่งก็คือสามารถใส่ Super Fusion ได้อีกใบหนึ่งนะ ตัว Extra Deck ก็เปลี่ยนเป็น Mon Fusion นะไว้แบบ เอ็น ที อาร์ Deck ที่เจอข้างหน้าได้นั่นเองนะฮะ Port ก็ผม อ่าอยู่ใน Link Revolution นะฮะ แล้วก็ตัว บี โอ อี ครับ อยู่ใน Majestic Magic แล้วก็ตัว Punishment ครับผมอยู่ใน Majestic Magic เช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็ตัวอ่า Calling ครับ อยู่ในอ่า Valiant Soul ครับผม ตัว Final Battle นะอยู่ใน Blazing Road ครับ อ่าเจ้าสองใบนี้นะอยู่ใน Shining Sunlight นะ และก็ตัวมาลองนะ อยู่ใน Chaos Rotate ครับผม และก็ตัว Unicorn อยู่ใน Future Circuit ครับ Cerberus นะอยู่ใน Deep Emotion แล้วก็ตัว Phoenix ก็อยู่ใน Future Circuit เช่นเดียวกันนะ ตัว Subterror นะ ตัวนี้อยู่ใน Scarlet Resonance นะ ก็เป็นมอนลิง Subterror นะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้นะ ไม่ค่อยได้แตะกับ Extra Deck เลยแหละ Pentetac นะ อยู่ใน Link Revolution นั่นเองครับผม ก็ List Deck ในส่วนของตัว Subterror ผมก็จะหน้าตาประมาณนี้นะฮะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมี list deck ในส่วนของตัว Subterror ของตัวเอง ก็สามารถมาพูดคุยใต้คลิปนี้ได้นะว่าหลังจากปรับ ban list มาเนี่ยจัดไปในทิศทางใด ก็มาพูดคุยกันได้เลยนะฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อพูดคุยใน live stream สด YouTube ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ
เชิญเพนดูลัม ติดตามช่อง และหนึ่ง ด้วยนะ